สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ Ford นะคะ จากโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้ออยก็จะพามาชมรีวิวนะคะ เป็น Ford Everest รุ่น Titanium Plus นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 180 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพร้อมกับสีขาวมุกนะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,609,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับชุด Wide Body นะคะ หน้า F150 นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันว่าได้มีการติดตั้งชุดแต่งและอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างนะคะ
ด้านหน้านะคะ
ในส่วนของตัวกระจังนะคะออยก็ได้ติดตั้งให้ในส่วนของหน้ากระจังนะคะ ทรงเดียวกับตัว Raptor เลยจะเป็นฟอนต์คำว่า Ford FORD นะคะ ตัวกระจังนะคะจะเป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนตัวอักษรคำว่า Ford นะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีขาวนะคะ พร้อมไฟกระจังนะคะ ที่ตัว หน้ากระจังแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 3 ดวงเลยเป็นแสงสีขาวนะคะ แล้วก็อะคริลิกฝากระโปรงนะคะ เราก็มีมาให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นเอเวอเรสต์นะคะ สีดำเงานะคะ ตัวนี้จะได้ตัดกับตัวสีรถซึ่งเป็นสีขาวมุกนะคะ ตัวไฟหน้านะคะออยก็ได้ใช้เป็นการ custom ให้นะคะ จากโคมไฟหน้าเดิม เพิ่มในส่วนของตัวไฟคีบฉลามนะคะ ให้ทั้งหมด 3 คีบ แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวสเต็ปไฟนะคะ Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้ให้ด้วย แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวไฟลูกแก้วด้านในนะคะ ตัวนี้เป็น Devil Eye หรือว่าสีแดงนะคะ พร้อมไฟวงแหวนรอบนอกนะคะ เป็นทรงเหลี่ยมนะคะ แล้วก็รุ่นของ F150 เขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือจะเป็นไฟตัว C นะคะ อยู่ที่ตัวกันชนหน้าด้วย เป็นไฟวิ่งกลางวันให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ ก็ได้อัปเกรดเป็นไฟตัดหมอกหน้าแบบ LED นะคะ และชุดกันชนหน้านะคะ ออยก็ได้ยกเปลี่ยนทั้งชิ้นเลยนะคะ เป็นของชุด ส่วนตัวกันชนด้านหน้านะคะออยได้ตัดตรงกลางนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะตัดเป็นสีดำก็ได้นะคะ ตัวนี้สามารถแจ้งออยเข้ามาได้เลย แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าทั้งหมด 4 จุดยังสามารถใช้งานได้อยู่ทั้งเหมือนเดิมเลย รวมถึงเรดาร์ตรวจจับคนเดินถนนด้านหน้า และเตือนกันชนด้านหน้าด้วยนะคะ สำหรับด้านข้างมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ช่วยจอดเทียบข้างอัตโนมัตินะคะ เราก็มีมาให้กับคุณลูกค้าเหมือนเดิมเลย ก็คือชุด F150 นะคะ ออยได้สั่งทำตรงรุ่นนะคะ แล้วก็สั่งทำเป็นคันต่อคันด้วยนะคะ ส่วนชุด Wide Body นะคะ ด้านข้างก็ได้มีการขึ้นรูป body ให้นะคะ ใหญ่จากตัวถังรถเดิมนะคะ ประมาณ 3 นิ้วนะคะ และจับคู่มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อทรงเดียวกับตัว Raptor เป็นสีดำด้านขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้ ส่วนล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ก็นะคะเป็นของเตอร์มาร์เก็ตนะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 20 นะคะ จับคู่มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 305 55 R20 นะคะ ถูกปะวะพี่ ค่ะแล้วก็บันไดข้างนะคะจากเดิมของตัวนี้นะคะเขาจะเป็นตัดด้วยโครเมียมด้านข้างนะคะอันนี้ก็ได้มีการทำสีให้นะคะเป็นสีดำทั้งหมดเลย ค่ะแล้วก็ตัวกระจกนะคะจากเดิมที่เป็นกระจกมองข้างนะคะสีโครเมียมอันนี้เราก็ได้ทำหรือว่าติดตั้งในส่วนของตัวชุดครอบให้นะคะเป็นสีดำด้านพร้อมเพิ่มสเต็ปของตัวไฟเลี้ยวนะคะตัวนี้เป็นไฟเลี้ยว LED โคม smoke นะคะ ค่ะแล้วก็ส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นมือจับที่มาจากโรงงานแล้วเป็นสีโครเมียมเราก็ได้ทำสีให้นะคะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย ด้านบนออยมาพร้อมกับคิ้วกันสาดเข้ารูปทั้งหมด4ชิ้นเลยนะคะตัวนี้เป็นคิ้วกันสาดตรงรุ่นด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวออยจะพาไปชมในส่วนของตัวภายในตัวรถกันบ้างนะคะว่าออยมีออปชันอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเปิดมาเราจะเจอในส่วนของตัว scuff plate welcome นะคะพร้อมกับตัวพรม 5D นะคะตัวนี้ลูกค้า request ขอเป็นสีดำเดินด้ายด้วยสีแดงนะคะเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับภายในตัวรถพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังจากโรงงานแล้วด้วยนะคะช่วยคุณลูกค้าดูแลรักษาง่ายไม่อมฝุ่นนะคะ ด้านบนมาพร้อม panoramic moonroof นะคะยาวถึงแถวที่2เลยช่วยให้เพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่นะคะผู้โดยสารในตอนที่3จะไม่รู้สึกอึดอัดแหละค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะแล้วก็หน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะมีระบบมัลติฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรับสายวางสายควบคุมเครื่องเสียงหรือมี Adaptive Cruise Control ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะแบบรักษาระยะห่างนั่นเอง ค่ะแล้วก็ยังมาพร้อมกับตัว Lane Keeping นะคะช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนนะคะแล้วก็ตรวจจับจากเส้นปะของตัวถนนนั่นเอง ไฟหน้าเราเป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติแล้วด้วยนะคะใบปัดน้ำฝนอัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ หน้าจอเราเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วที่มาจากโรงงานเลยนะคะรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะสามารถสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้วสามารถโทรฉุกเฉินไปที่ศูนย์นรินทร์1669 ได้แล้วกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุแล้วแอร์แบ็กแตกหรือว่า ตัวระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงานนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดด้วยนะคะ ค่ะสำหรับภายในเราก็มีออปชันอยู่ประมาณนี้เลยนะคะถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรเข้ามาคุยกับออยได้นะคะ สำหรับด้านท้ายนะคะก็จะเพิ่มในส่วนของชุด wide body นะคะในส่วนของประตูด้านหลังแล้วก็ แก้มข้างหรือว่าบังโคลนด้านหลังนั่นเองตัวนี้ก็จะเพิ่มออกมาจากตัวถังรถเดิมนะคะตัวนี้ประมาณ3นิ้วเช่นเดียวกับตัวด้านหน้าเลยทำให้รถเราดูใหญ่และมีมิติที่ดุดันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านท้ายมาพร้อมกับชุดไฟท้าย GLC นะคะตัวนี้เป็นไฟท้าย LED นะคะที่ลูกค้านิยมติดตั้งในรุ่น เอเวอเรสต์ เลยนะคะแล้วตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ LED เต็มดวงเลยจากปกติที่ไฟท้าย เอเวอเรสต์ เราจะมีเพียงแค่ครึ่งดวงนะคะ แล้วก็คาดท้ายออยก็อัปเกรดเป็นคาดท้าย LED นะคะตัวนี้เป็นสีดำเงานะคะส่วนฟอนต์คำว่า Ford นะคะก็จะขึ้นเวลาที่คุณลูกค้าเหยียบเบรกนะคะจะขึ้นสีแดงเข้าเกียร์ถอยจะขึ้นเป็นแสงสีขาวนะคะแต่ว่าเราจะไม่มีการต่อตรงให้ติดตลอดเวลานะคะเพราะว่ามันจะแยงตารถคันที่ขับด้านหลังนะคะ ฝาท้ายเราเป็นระบบฝาท้ายแฮนด์ฟรีแล้วมาพร้อมกล้องมองหลังด้วย ส่วนตัวด้านล่างนะคะกันชนเราได้ตัดสีให้นะคะ จากเดิมที่เป็นสีโครเมียมนะคะ เราก็ได้ตัดให้นะคะเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมเพิ่มออปชันในส่วนของตัวไฟตัดหมอกหลังแบบ LED ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะคะ ยังสามารถใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมเลย ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ เราได้มีการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมมากมายเลย รวมถึงด้านบนหลังคาด้วยนะคะ เราก็ได้มีการติดตั้งในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์ wrap หลังคานะคะ สีดำด้าน เพิ่มความเป็นสปอร์ตและลงตัวให้กับรถคันนี้นะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ เรามีระบบความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำระบบช่วยจอดเทียบข้างอัตโนมัตินะคะ หรือว่ามีระบบ เบรกอัตโนมัติให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะท่านใดที่สนใจนะคะ อยากแต่งแบบนี้หรือว่ามีอยากทราบโปรโมชั่นดีๆนะคะ สามารถโทรหาได้เลยที่เบอร์ 0915036932 นะคะ หรือเป็น ID Line ตามลิงก์ด้านล่างที่ออยมีไว้ให้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ออยลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ